แล้วเราไปเวทานาน เดี๋ยวให้หลวงพ่อปานท่านแผ่ให้เนาะไม่ต้องกลัวนะ ให้หลวงพ่อปานท่านแผ่ให้นะ เราโดนน้ำมันพายกับถูกขุนมาแค่สองอย่าง สองอย่างก็เกินพอแล้ว น้ำมันพายกับผีไต้โหงโดนจากศพมานะ ถูกหุ่นผี หุ่นผีต้องเจอหุ่นพระ ดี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  ผมผีให้เกิดให้หมดเลย ทำบุญวัดไหนก็ได้300ปล่อยปลาสัก9ตัวอุทิศผีไปโหงหุ่นผี
พี่เล็ก พี่
งูเห่า
พี่บิวขี่จักรยานมา
ไปโหง
มันไปรับเงินแทนก็เลยมันนะ
พญานาคกรรมเจ้ากรรมทั้งหมด
มันขี่จักรยานมา ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม ไม่มีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะไม่ได้ถ่ายนะ
ครับ
ลุก ไป ยืนไปขอพรพ่อร่ำรวยเลย เคลียร์หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะขอพังพลังท่าน ลุกเลย เนี่ยเวลาคนเขาป้ายน้ำมันพายเขาจะล้นจากศพหนุนเดินไปขอเลยลุกไป พอล้นจากศพปุ๊บ สมมติ
ครับ
มีน้ำมันพาย แตะซะหน่อย เอาละเบง ผีไตโหงเข้าไปแล้วเข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้เมื่อผีไตโหงเข้าไป ตัวเรา ในตำราเขาบอกว่าตำราหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่บันทึกจากหลวงพ่อปานน่ะ อาจารย์ท่านนั้นบอกน้ำมันพายเนี่ย เมื่อเราไปเผลอกิน มันสัตว์น่ะเกี่ยวกับน้ำมันสัตว์น่ะ
ครับ
เข้าใจไหมมันเพิ่มน้ำมันพายได้อีก เข้าใจไหมทีนี้ เมื่อเพิ่มน้ำมันพายสังเกตน้องเขา ก็จะ มีรอยเหมือนกับ รอยเป็นตุ่มๆอ่ะเข้าใจความหมายไหม เข้าใจไหม มันพุขึ้นมามันพุขึ้นมาแต่นี่ไม่ต้องกลัวอันนี้เราขอพระพุทธเจ้าองค์แรกเลยสมเด็จองค์ปฐมเลยเข้าใจไหม ตัดรากถอนโคนเลยดีไหมลูกนะ สบายแล้ว นะ โล่งไหมลูก ดียัง ดียัง มีอะไรแล้วเนี่ย เบี้ยนี่มีอะไรเนี่ย อ้าวลองเดินดูสิลูกโล่งไหม
เออหนูอยากถามว่าตรงท้องหนูมันคืออะไรอะคะ
ท้องคืออะไรลูกนะ
คือตอนสวดมนต์แล้วมันจะแบบ มันเหมือนว่าจะมีอะไรเข้าไปอะค่ะ
ที่ท้องใช่ไหม
ใช่
อ่ะ จัดการเองเลยลูก นี่วางอย่างนี้ อ่ะไปถึงหลวงพ่อกลวยไว้นะลูกนะ วางที่ท้องอ่ะเป็นผู้หญิงจะทำเองดีกว่าง่ายกว่านะ ถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดก็ไม่ต้องไปคิดมันแล้ว เข้าใจไหม เป็นไง มีอะไรแล้วหน้าก็ผ่องแล้ว อดีตมันเป็นอย่างคืออดีตมัน เป็นอะไรเราไม่ต้องไปสนใจแล้วถ้ามันหายเจ็บหายปวดนะมันก็ดีขึ้นมันพอแล้วนะ ง่ายลูก
ท้องถูกค่ะ
กินยาลดกรด <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วเอามาให้พี่ดูหน่อยดิมา เอาหันเอียงๆหน่อย เอียงๆนี่สักขีพยานนะหรือทำอะไรน้องเขาเนี่ยผมซวยอีกนะ เอียงๆนิดนึง อ่ะตรงไหนท้องจับลูกมาเดี๋ยวพี่เช็คดูก่อน ท้อง เกลี้ยงแล้วมันไม่มีอะไร อย่าไปกังวล นี่สิ่งที่เราต้องไปกังวลเนี่ย ต้องรีบไปทำบุญไอ้ตรงนั้นน่ะที่พี่จดให้กี่ร้อยบาทก็ไม่รู้ กี่ร้อยอ่ะ
300ค่ะ
300แล้วก็เอาขมิ้นชันฟังให้ดี ขมิ้นชัน ผงขมิ้นชันอ่ะ หนูหรือหนูมันก็มีตลาดนะน่าจะรู้จักนะ ปูนแดง กินหมาก เอารวมกันนะอย่างละครึ่งนะใส่น้ำนะ ใส่น้ำหยอดนะน้ำสะอาดนะคนที่มันเป็นโคลนน่ะ ไม่ต้องน้ำเยอะหรอกคนที่มันเป็นโคลนน่ะแล้วก็โปะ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  ทีนี้หน้าพองเลยมันก็จะดูดพิษออกหมดเลยเข้าใจป่ะแล้วเราก็กินอาหาร
อ๋อ
ได้แล้วตอนเนี้ย
ขอก่อนนะ
กินพวกข้าวต้มปลาข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยกินได้สบายพวกปลาพวก ปลาได้เลยปลากินได้ตามสบายอ่ะ งด กินพวกปลาก่อนดีนะช่วงนี้สัก15 วันนะหลังจากนั้นเราก็กินปกตินะไม่มีอะไรแล้วนะพี่ว่าโล่งแล้วนะ หายใจโล่งไหมตอนนี้ดีขึ้นไหมลองเดินก่อนดิลูกมาเดินก่อนไป เดินเลย
หมดได้
เป็นไง โล่งไหม
มันก็ต้องแบบเหมือนมีอะไรในท้องอ่ะ
มีอะไรอยู่ในท้อง อะไรเนี่ย มันเป็นไงในท้องอ่ะพี่ก็ไม่รู้เลย อ่ะนอนหงายเลยปะ เปื้อนไหมนะ
พี่ให้พี่บันออกมาตรงนี้พี่บัน
เอาอะไรเอานี้ อะไรอยู่ในท้องมันก็ไม่มีนะพี่ก็ดูแล้วนะมันเจ็บไง ตอนนี้มันเป็นไงอ่ะ
มันแน่นท้องมันแบบ มันเหมือนเราขมับท้องแต่เราไม่ได้ขมับ
น่าจะมีอะไรนะ พี่ก็เอา อ่ะคนพยานนะครับ นี่หันไปนู้นหันไปทางนู้น ปลอดภัยอ่ะพี่ผู้หญิงดูด้วยนะไหนท้องไหนจับจับนี่จับนี่คือไม้เท้าหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพนะ ไม่มีอะไรนะลูกนะนี่ลืมตาอย่าไปจินตนาการ ดี ไม่มีอะไรแล้วลูก
ชื่อสะอิงใช่ไหม ชื่อ อะไรนะชื่อสมบูรณ์ใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะ
สมบูรณ์สะอิงสมบูรณ์ ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรบอกไม่มีอะไร
สะอิง
โล่งหมดแล้ว
สมบูรณ์แต๋ว
กินข้าวให้มันเยอะกว่าเดิม
พี่วันใช่ไหม
เข้าใจไหม
ที่เส้นจุด มากับพี่วัน
นี่มาจากสินแส
ชื่ออะไร
นี่นะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้วโล่งหมดแล้วเชื่อพี่
เราพี่เขาส่งมาเมื่อกี้มัน
3 4
กันให้หมดแล้วมันจะเป็นวุ่นวายอะไรนะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ถ้ามีอะไรก็มาหานะ ไม่ต้องไปกังวลไปกินข้าวให้มันเยอะนะแล้วก็ ไปทำบุญเท่านั้นแหละจบเลยเชื่อพี่เอาสร้อยมา ว่างๆก็แวะมานี่เคยมาด้วยเปล่าเนี่ยฮะ ไม่เคยนะ โอเคโชคดีนะ
มันก็เบาขึ้นนะคะแต่ว่า
มันเบาไง
มันอธิบายไม่ถูก
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
แล้วถ้า0 ถึง 100%เนี่ย
ตอนนี้หนูให้ประมาณ60
ประเมิน ใช้ได้แล้ว ดีแล้ว
<laughs>